ดีครับพี่น้องวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าครับ เห็นกระท่อมต้นนี้ ปลูกวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องกำลังเอาลงดินยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าธันวาคมหกห้ายามมื้อแลงพี่น้องได้มาครับ สภาพเยินกว่านี้พี่น้อง แต่ว่าว่าสิบต้น แต่ว่าสภาพเพิ่น สิตายแหล่บ่ตายแหล่ ถ่ายไปเบิ่งเบื้องต้นพี่น้อง นี่มี สี่ใบ ตัวนี้มีสี่ใบพี่น้องยอดเพิ่นก็พันขึ้นเด้อ ยอดก็พันขึ้นดอก ลองเบิ่งพี่น้อง เพื่อเพิ่น เพื่อเพิ่นอ่ารอด เพื่อรอดนะพี่น้องเนาะ ต้นก็ประมาณห้าสิบเซนพี่น้อง เอาลง ตื้นๆเอาไว้ไกลกับ กระบองเพชร ต้นนี้มาต้นบางนาวเพิ่นสิตายแล้วพี่น้อง เมียผมมาตัดกิ่งเพิ่น เพิ่นก็เลยตรอมใจตาย ว่ามันหก <laughs> ส่วนหนึ่งผมก็เอาไปซ้ำไปละสร้างมันเถอะเอาไปปลูกใหม่ อันนี้คาดว่าจะ น่าจะรอดนะพี่น้องนี่ลองเบิ่ง กระท่อมก้านแดง เพิ่นให้มาจาก ตะวันเฮิบบริษัทตะวันเฮิบครับ เก็บไว้บ่ดีพี่น้องพี่น้องมันเก็บไว้บ่ดีก็เลย มันเลยเป็นสภาพจั่งซี้ คิดว่ามันน่าจะมันน่าจะตายพี่น้อง ปลูกตื้นๆพี่น้องเนี่ย ปลูกไว้สองต้นอยู่นี่ ปลูกไว้ร้อยร้อยเอ็ดสองต้น นี่นี่ก็ต้นหนึ่งพี่น้องต้นที่สองปลูกไป วันที่ยี่สิบเก้าคือกัน เอาไว้ตื้นๆธรรมดาพี่น้องต้นประมาณห้าสิบเซน ต้นนี้เหลือสองใบ มันสิรอดบ่ได้พี่น้องนี่เนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ผมก็มีแนวโน้มว่าสิผมจะปลูก สักเจ็ดแปดไร่พุ่นล่ะพี่น้อง ลองเบิ่งอีกสักตั้งเบิ่ง การเกษตรเนี่ย อืม เอาให้เบิ่งตัวนี้เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งอัปเดตใหม่ครับโอเคครับสวัสดีครับ